สวัสดีครับ วันนี้มาส่งน้ำส้มบ้านโป่งช่วยกันอุดหนุนด้วยนะคะ ศูนย์จำหน่ายศูนย์กระจายสินค้าน้ำส้มคั้นสดของอาจารย์ปลานะคะ ช่วยกันจำเออช่วยกันอุดหนุนด้วย ที่ศูนย์จำหน่ายน้ำส้มคั้นสดจังหวัดบ้านอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ หรือเออจังหวัดกาญจนบุรีก็สามารถอุดหนุนกันได้เลยนะคะ เบอร์โทรที่ติดต่อได้เลยนะคะ เบอร์โทรคุณนายตานะคะ เก้าศูนย์ห้าหกสามหกสองเก้าสี่เจ็ด เก้าศูนย์เก้าห้าหกสามหกสองเก้าสี่เจ็ด ยังไงขอฝากด้วยนะคะ เราอยู่ด้วยกันมานานเหมือนครอบครัวเลยค่ะ ครอบครัวนี้น่ารักมากเลย ครอบครัวผู้ใหญ่เฮงนะคะ อาจารย์ฝากด้วยนะจ๊ะ วันนี้น้องวีมมันแต่งตัวเปรี้ยวมาก อาจารย์ตั้งใจมาถ่ายวิดีโอ แล้วน้องวีมมันไม่ใส่เสื้อ
ผมร้อนไม่ใช่พี่เปิดแอร์ไม่ใช่ ร้อนอ่ะ
เนี่ยเหลือถุงนึงเหลือไว้ทำไมเนี่ย
ไม่ใช่
เนี่ย ฝาเขียวอะ วันหลังอย่าเอากระสอบลงจากรถอีกนะ ได้ยินเปล่า ม้วนม้วนไปเลยข้างบนนะไม่ต้องกระสอบลงจากรถอีกแล้วมา ไม่งั้นก็มานั่งตักน้ำแข็งกันทั้งคืนงานเข้าเลยอะ ทำไมมันเหลือน้อยทำไมน้องบีมเร็วอย่างนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาลงน้ำส้ม เอ่อ ศูนย์จำหน่าย สาขาบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี
ไม่มีใครลงมาเลยอ่ะ
ใครอ่ะ
นี่โทรอันนี้ไหมบอกแม่ไหม
บอกอะไร ไม่ต้องบอก
ไม่ได้บอกใช่ไหมไม่มีใครลงมาเลย
<laughs> แล้วน้องบีมนอนข้างล่างเหรอ
นอนล่างใช่ครับ
<laughs> รู้ใช่ไหมว่าอาจารย์จะมา หรือว่าไม่รู้เรื่อง
ไม่มีอะไรโอ้ใช้ชิวๆลงน้อยชิวๆ
ชิวๆ แหม เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกเขาจะเรียกอะไรว่ากาญจนบุรี นะ กาญจนบุรีราชบุรี บ้านโป่งท่ามะกาอะไรบริเวณแถวเนี้ยอาจารย์ไม่รู้จักอะเท่าไหร่หรอกไม่ใช่คนในพื้นที่ ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะตัวแทนจำหน่าย ใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะติดต่อได้ที่ เอ่อบ้านผู้ใหญ่เฮงคุณนายตาของเรานะคะ สาขาบ้านโป่ง ศูนย์จำหน่ายนี่อยู่กับอาจารย์มากี่ปีแล้วน้องบีม น้องบีมกับอาจารย์มากี่ปีละ
เจ็ดครับ
แค่นั้นเองเหรอ
แปดเก้าสิบ
เนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเจ็ดปีนี่ถ้าผ่านเจ็ดปีไปได้นี่เป็นเนื้อคู่เลยนะ <laughs> แต่สมัยนี้เขาบอกกี่กี่วันนะสามเดือน <laughs> โอ้ ติดต่อสอบถามได้นะคะ
น้ำแข็งยังเหลือไหมครับ
เหลือค่ะ
โอเคแต่ผม
เยอะๆเบอร์เบอร์โทรเดี๋ยวเราขึ้นให้ข้างหน้าเพจเพราะอาจารย์จำเบอร์โทรไม่ได้ จะพูดด้วยก็ได้เดี๋ยวหาเบอร์ก่อนนะ เบอร์โทร ไม่เคยจะรู้เบอร์ใครเลย จ้า อ้าวงานเข้าแล้ว น้องบีมจำเบอร์แม่ได้ไหม
ได้ครับ
เบอร์อะไรเอ่ย
ศูนย์เก้าห้าครับ
ศูนย์เก้าห้า
หกสามหก
หกสามหก
สองเก้าสี่เจ็ดครับ
สองเก้าสี่เจ็ด เบอร์ศูนย์เก้าห้าหกเก้าหก
หกสามหก
หกสามหกสองเก้า
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด ติดต่อได้เลยนะคะไม่ต้องติดต่อไปที่โรงงานใหญ่นะคะติดต่อที่นี่เลยราคาเดียวกัน สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายติดต่อได้เลยที่บ้านโป่งเขาเรียกบ้านโป่งหรือเปล่าน้องบีม
ใช่ครับมันส่ง
เอานี่ก็บ้านโป่งใช่ไหมบ้านโป่งราชบุรี ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ด
เจ็ด
หมู่สิบเจ็ด <laughs> พูดถูกตลอด <laughs> หมู่ หมู่สิบเจ็ด พูดพูดไม่เคยจะผิดเลย โหนางนางฉลาดมากอะนางเทน้ำแข็งป่นใส่รถ <laughs> แล้วนางก็มาตักน้ำแข็ง ลูกน้องอาจารย์ <laughs> น่ารักมาก <laughs> อย่าลืมนะคะสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายติดต่อได้ที่ศูนย์กระจายสินค้าที่สาขาบ้านโป่งนะคะ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านสิบเจ็ดนะคะผู้ใหญ่เฮงของเรา นี่ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเห็นไหม เพลียวเชียวรูปหล่อเชียว เดี๋ยวเบอร์โทรอาจารย์ขึ้นให้หน้าเพจนะคะยังไงช่วยกันอุดหนุนด้วยนะจ๊ะอยู่กันมาหลายปีแล้วเนี่ยเจ็ดแปดปีแล้วด้วย คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ
แต่ผมยกเองอะ